สบายดีสบายดีทุกหมองทุกบ่อนเนาะมื้อนี้ก็มา พบพ้อกับสอง Mon&Khai Family อีกแล้ว มื้อนี้เฮาสิมา พา นักเรียน อนามัย เก็บขี้เหงื่อเนาะ เนี่ยกำลังเก็บขี้เหงื่อกัน นี่โรงเรียนประถม นี่ก็คือโรงเรียนของเฮาเนาะ เก็บเอาขี้เหงื่อตัวอัน ใบตอง เก็บใบตองแล้วก็เก็บอันตัวเจียขาวๆค่ะ
ไป ไปยังมาเด็กไป ไปไป
เก็บแล้วไปทอดอยู่พุ่นเด้อ
พี่เอ้ยไล่กูพี่เจอแล้ว
บรรยากาศมื้อนี้ก็ลมลมพี่น้องเอ้ย ลมแห้งแห้งเพิ่นว่าฝนสิตกแต่ว่า บ่ตกแต่มีลม ลมแห้งแห้งว่ามันสิเบิดฝนบ่เนาะ เบิ่งบรรยากาศรอบๆเฮียนในลมนี่พี่น้อง ลมแห้ง ทางนั้นก็เป็นอีกตึกหนึ่งเนาะ ของโรงเรียนประถม ประถมบ้านอาหง นักเรียนอนามัย มื้อนี้ก็มื้อออกแรงงานเนาะ ให้นักเรียนอนามัย ลมแห้งพี่น้องได้ยินแต่เสียงลมทาดทาดอยู่ บ่มีพลอยบ่
โดนละเย็น
อ้าว หุบเอาหุบเอา มันเหลือกระต้าแล้วฮัน เอาไปทอดเลยจังมาเอาไหม อันนี้ก็สิเป็นตึก มันมี มันมีสามตึกเนาะโรงเรียนประถม แต่ว่าเป็นโรงเรียนเก่าเก่าเก่าแฮงโทรมแฮงนะพี่น้อง อืม อันนี้ก็เป็นตึกตึกเก่าแต่โดนๆแต่รุ่นโอ้แต่สิใดแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เราก็ได้เรียนอยู่นี่เนาะ วันนี้มารุ่นลูกรุ่นหลานก็ยังได้เรียนอยู่โรงเรียนตึกหลังนี้คือเก่าเนาะ เพิ่นคือสิเพิ่นสร้างขึ้นมาโดนแล้วโรงเรียนตึกนี้ อันนั้นตึกใหม่ ตึกใหม่โรงเรียนห้องปอเกียมนะ ค่อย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 
ไปไปมันไป
นี่ก็สิเป็นเดินบ้านเนาะ นั่นก็ตึกหลังที่สองอันนี้มันบ่เก่าปานใดตัวนั้นเนาะ ก็แต่โทรมแฮงแหละพี่น้องเอ้ยมันแต่โดนๆแหละตึกนั่นก็ ตึกเก่าโรงเรียนแต่โดนล่ะโรงเรียนมันก็น่าอยู่อยู่มันห่มหลายหลายพี่น้องเอ้ยมันมีห่มหลาย ไปนี่ก็มีป่าวิกเนาะ มันมีกกกกไม้นะเพิ่นปลูกหลาย ทางนี้ก็เป็นร้านค้าของโรงเรียนเนี่ย เพิ่นมาขายเครื่องอยู่ในโรงเรียน อันนั้นก็แคมทาง โรงเรียนประถมของเราก็อยู่แคมทางเนาะ แคมทางดำเลยเชนไปอ่านในประตูอะโรงเรียนกำลังเก็บขี้เหงื่อ
โอ๊ยเอาไว้ไหมค่ะไป
นี่ก็ภายในห้องเรียนเนาะ นักเรียนกำลังอนามัย ห้องเรียนก็ อืม นักเรียนก็สิบ่หลายปานใดเขาเจ้าออกอนามัยอยู่นอก ให้เบิ่งภายในห้อง โรงเรียนก็เก่าแก่ แรง มื้อนี้ลมค่ะพี่น้อง ลมแรง ให้เบิ่งรอบๆพุ่น กกไม้ก็หลายอยู่พี่น้อง อย่าพาไป อ่ะปีนมานะแม่ ปีนมาพี่ ปีนมาอย่าพาไป เมื่อกี้ถ่ายรูปนี่ อืมไปไป นักเรียนก็เป็นตาแพงน้อง โอ้เพิ่น เก็บเอาขี้เหยื่อ
ผู้ให้
เฮ้อ
มันบอกเก็บที่อยู่เด้อ
พวกใด ไปบอกเขาไปเอากระตามา
แม่กับพวกนั้น
พวกไหน
กันกันกัน แล้วเอาของ
แถวกาพี่น้องเอ้ยแถวต้นกา รายงาน รายงานครูอาจารย์บอกเก็บขี้เหยื่อวะ
เอ้ย ย่ามาที่ อย่าเก็บนะแม่แม่พี่โย ผู้ชาย อีมอนอีมอนไปไปอยู่ข้างล่างไปนู่นไปนี่ โอ้ย ยังเด็กไปไปเลย น้ำข้างล่าง ไก่กะพูดนะเฮาเอาของดีไปโฮเห็นบ่ให้
อย่าลิ้น ไรลิ้นพลอยอ่ะ
ตอนถึกได้
อืม
ปัดปัดปัด
ป้าดโถลมลมพี่น้อง ลมแฮง
ใช่ลมแรงมากเลย
อืม ป้าด พายุพายุพายุเข้า ลมแฮง มีแดดแต่ว่าลมแฮงพี่น้องแดดหลายอยู่แต่ว่าลมแฮงแฮง มาเฮานี่ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สอง Mon&Khai Family เด้อสบายดี ฮะ บ่แม่นติ
ครั้งเดียว